สามตัวนะหน้ามึงมีใต้ตีนมึงมีคนนึง เพราะว่าคุณน็อกว่า โหแม่งล่างเลย
โอ้โหเฮีย
สวยแล้วบัก เพื่อนบัก
ดูดูฮะ ออกมาได้ปะ
ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
โคตรเฟี้ยวอ่ะเสียงอ่ะ
มามา
ไหนอะบอส
Watch out!
คนใช่ปะ
คนคน
โอเคนอนเลย
ยิงน็อกเป็นหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนมันไปชุบกี่คนอะ
Okay.
หนังหินคนนึง
เข้าหัวไปละ
กูวิ่งนะ ติดพอ
เฮ้ยขวาขวาตัวหนึ่ง
เฮ้ยขวายิงเหรอ
ใช่ใช่ขวายิง
ขวา
ขวาคนเลยแหละยิงเกือบตาย
ยิงนี่ไปละ
เอ้ามีคูณสามอยู่นี่หว่า ขวาน็อกเหรอ
ขวาน็อก อืม มันวิ่งไปชุบเพื่อนข้างหน้า
ไหน
คนคนคนใส่ผงและชงเลย คนคนคนใส่ผงและชงเลย
น็อกสองเหรอหรือซ้ำ
อ่าไม่ไม่มันโชว์ขึ้นมาแล้วมั้ง
ตอนนี้ตอนนี้ ไป
น้องน้อง
เบาๆเบาๆ
เฮ้ย อ่าล่างมี โอ้โหไกลเลยว่ะเออแถวนี้อืมสองคนเลย
มีคนเหรอ
ตรงนี้บอสตรงนี้ตรงนี้
เห็นแล้วยิงไม่ได้ติด เนี่ย
หมู่บ้านมีคนหนึ่งเดี๋ยวกูซ้อนหมู่บ้านกัน มันคลานกลับไปแล้วไอ้ตัวนั้นอะที่กูยิงน็อกอะ
ตามนั้น น้องหนึ่ง อ่าสามตัวนะหน้ามึงมี ใต้ตีนมึงมีคนหนึ่ง อ้าวตัวไกลน้องหมดเลยสองคน ตายแล้วปะหมด
ตายเลยตายเลย
หมดเลย
มาโดนคนอื่นยิงเหรอวะ
ไม่กูยิงน้องไปสองเลยตรงนี้ หลังมากับซ้ายมี
เออ
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีตัวมีครับ อืม
ไม่เห็นมันวะ
คนคนคนใส่ผงและชงเลยคนคนคนใส่ผงและชงเลย
เห็นละ
คนคนคน อีกครับ
กำลังวิ่งไปนะ
อืม
เดี๋ยววิ่งเข้าข้างหน้าแล้วกันเดี๋ยวโดนล้อม โหเฮียเปลี่ยนปืนทำไมวะเนี่ยอ๋อตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง สวย ชุบกูตรงนี้
เดี๋ยวข้างหน้ามี
เนี่ยชุบตรงนี้ได้ เฮ้ยเฮียจะตายแล้ววะทำไมเลือดมันลดไวจังวะ มาพอละ
ตายสูบแล้วนะ
มาละมาละ
นะกูนะกูนะกู เอา
อย่าโผล่ไปนะอย่าโผล่ไป
เพราะว่าคุณน็อกว่า โหแม่งลากเลย
โอ้โหเฮีย
อือหือ
โอ้โหเฮียแม่งลากมึงเลยเหรอวะ
เลือดเลือดกูไม่มีแล้วกูโดนหลังยิง
ไม่มึงไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยไง ไปอยู่ฝั่งนั้นน่ะอยู่ฝั่งกูกูไม่โดน
มันยืนสองไงกูยิงน็อกไปหนึ่งเงี้ย แต่กูก็โดนหลังยิงแจมมานิดนึง เลือดแต่แดง นอนปั๊มเลือดมันไม่ทันละ
ทันดิถ้ามึงอยู่ตรงที่เดียวกับกูอะมึงไม่โดนหรอก มันยิงมึงเสร็จปุ๊บมันแบบวิ่งเลย
มันวิ่งมาลากต่อคือ ใจมันโหดนะ
อืม ก็เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยเฮีย โอ้โหแล้วขึ้นไปอยู่บนหัวกูด้วย เฮ้ย เหลือหนึ่งหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวจะบอดมาปะ
ใช่
ใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู
<laughs>
ไก่ปู กูไปอยู่
ยืนไปกี่คนวะบอส
ไม่ได้นับว่ะ
โอ้
เรียบ
สภาพ